If you wanna lose your mind, come and get it.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับเตฟ
อ๋อ The Slow IV นะฮะ Slow 4
แน่ แน่นอนนะครับ เราเริ่มเกมแล้ว
อ่าเลยครับ
hardcore ใช่ไหมเดี๋ยวระดับ
hardcore
ไหนแล้วฮะ
เราต้องระดับแบบ hardcore แบบระดับ
เออ hardcore
epic ยากสุดนะ
invite friend แบบ ของการตรงเลยใช่ไหม
ใช่ฮะตอนนั้นรู้สึกเวียนหัวมาก
ตอนผมเล่นล่าสุดนี่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเอามาทำไมนะในเมื่อมันก็ต้อง co-op อยู่แล้วฮะ มันไม่มีออนไลน์เอ้ยแล้วคนหาย
คนหายเอ๊ะไหนวะ ผมอยู่คนละฝั่งคุณ
ดีๆคนแม่งก็หาย
อินดี้เหรอ
แล้วคุณมาอยู่ตรงนั้นได้ไง
ก็ผมมันเดินมาเองฮะ cutscene นำพาผมมันเดินมา
ซึ่งปรับ ultra แล้วผมจะ lag ๆนะ ปรับ ultra แล้ว lag นี่กู ultra แล้ว
ไม่รู้นะอันนี้
full screen ไปด้วย
ผมปรับ high ยังไม่ค่อยเป็นไรเลยนะพึก
ผม ultra แล้ว full screen ไปด้วยไงประเด็น นี่อะฉากหล่ออะได้เปล่า
ไหนฉากรอ
ฉากหล่อฉากหล่ออะ
เอ้าเฮ้ยเอาไปตอนไหนวะน่ะ เฮ้ยพึกขอเวลาแป๊บนึง
What the fuck เอาเลยฮะ
อ่าฮะ เออภาพผมนี่หายแรกเลย มีเดียม อย่า
โอ้ลื่นไหลดังสายน้ำใช่ไหมเขาว่า
ลื่นไหลฮะ
ลื่นไหลฮะ
ใส่
กดดิเนี่ยเขาเรียกการเตะตูดเด้อ
เตะตูดเตะตูดบอ
ใจเปล่า ใจบ่ใจบ่
อ้าว
เอาบ่
ผมขอมาว่างอย่า ชิงชิงชิง
ฮัลโหลไหมฮัลโหลไหมเต้ฮัลโหลไหม
ลวงฮะควรโดทะลวงอ้าวตายหมดแล้ว
ฮัลโหลไหมเต้ฮัลโหลไหม ฮัลโหลไหมเต้ฮัลโหลไหม
ทะลวงเลย
เอ้ยฮัลโหลวง
ลม
ฮัลโหลวง เอา
ถล่ม อ้าวผมฟันถังขยะเฉยเลย แหลก
เออสากหล่อต้องแลกด้วยความเสี่ยงนะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถ้าใครแบบถ้าคุณเพิ่งมาแค่ตอนเห็นผมคุณแล้วคุณจะเห็นว่าผมฟันอากาศแล้วก็มีคนตายต่อหน้า
เมื่อกี้ยังเป็นคุณฟัน น่าจะมีระเบิดนะ เฮ้ยวิ่งวิ่งไปถีบเลยฮะเอ้า
อื
โอ
อ้
กะจะวิ่งไปถีบไปหน่อย
ผมก็อยากจะวิ่งเหมือนกันเนี่ยรัน
แล้วผมอยู่ไหนอะ
คุณอยู่ไหนบอกผมหาคุณไม่เจอ
แล้วดูแม่งถือมีดตรงกระบอกปืน
เออเออใช่เหรอพึกผมเห็นว่า
<laughs> ถือมีดตรงกระบอก
เอ๊ะอินดี้เลย นั่นถือกลางกระบอกปืนแล้วไม่ยิงได้บอก
<laughs> ผม เป็นคนอินดี้ก็แง่แหละ อินดี้อ่ะ มึงอินดี้อ่ะ เขาวิ่งไปถีบหน่อยเอ้ยอย่ายิงดิเขาวิ่งไปถีบหน่อยเอ้าถีบอ่ะ
ถีบไม่ได้ฮะตอนนี้มันให้คุณใช้แต่มีดเท่านั้น
อยากถีบอ่ะ
ผมก็อยากนะมัน
ใครๆก็ชอบอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่ใครๆก็ชอบมาถีบ
นี่ไงถีบอ่ะเอา
อ้าว
ถีบอ่ะ
ไม่ถีบมันบอก
ถีบ ถีบถีบอะไรเปล่า
ผมนี่วิ่งนำหน้าไปเลยฮะ มาสำรวจลาดราว
กระสุนหมดอีกแล้ว คุณนี่ก็เก็บด้วยมีดตลอดเลยนะ
โอ้เออ คุณ
<laughs>
ช่วยด้วย
บอกแล้วอย่าเถื่อนนะโอ้โห
โอ้ไม่วิชั่นตูแง่เลยมึง
ใจเย็นใจเย็นสิพี่เฮ้ยช่วยเล่า
กดอีกดอีทีเดียวปุ๊บ
อย่าเพิ่งง่วงดิอย่าเพิ่งง่วงเลยเปล่า ยังถือมีดอีกครับ
ผมจะหลับคุณก็ไม่ให้ผมหลับ
ยังถือมีดอีก
มันปรับลงไม่ได้อะ
<laughs> กด
มันวิ่งลงไม่ได้แล้วมันบังหน้าจอ
เฮ้ยฉากหล่อฮะเนี่ยฉากหล่อเลย
ฉากรอวอมีสองประตูวอ กดอีอะ
เฮ้ยจับเฮ้ย
ปัง ฉากรอโอ้โห
เอาฉากหล่องง
slow motion ทุกคนตอนนี้ครับกำลังแบบ
โอ้ใครบินได้
คนไทยบินได้วอ
คนไทยผมฝันอยากเห็นคนไทยบินได้มานานแล้ว ตีอะถีบ
พี่ตูนเคยกล่าวไว้อะ
ถีบถีบ
ผมช่วยทีบ
ทำไมไม่เปิดไอ้ถีบกู
ทีบ เอาโดน
ถีบกู
เอาไอ้พึก
เอา
เอาพึกโดนแทกหน้าบ่อข้อหาที่ผมบอก
โอ้โห ผมไม่ผิดนะครับ
น่ะผมยืนดูเฉยๆไง
<laughs> ไปยืนอะไรตรงนั้นนะโอ้โห
โหดบอก ผมยืนดูเฉยๆเอาชักกระตุกอะ ตบชักกระตุก
ไปอะ เอาแล้ว เอาต่อยเฉยอะเอ้ยต่อยอะต่อยไปต่อยอะ
กดชิปสปินนะฮะวิ่งบอกวิ่งไวขึ้น
ไปเร็วไปเร็วคุณช่วยผมแปลหน่อยเดี๋ยว
ดูความว่างกันไกลโพ้น
นี่ไงนี่ไง ฉากหล่อเลยเปล่านี่คุณเล่นหรืออะไรอะ
อันนี้คุณเล่นนี่คุณเป็นหัวหน้าเซิร์ฟอะคุณเป็นหัวเซิร์ฟอะคุณเปิดแล้ว
โอ้สเปซนี่ไงหน้าโขก หน้าหน้าสั่นนะใจอ่ะ
หน้าสั่น
เอาสู้อ่ะคุณมีเนี่ย
มีดหรือมีดเราเลยบอกมึง
มีดอะ มันมีมีดอยู่อันเดียวในเกมใช่เหรอ
ผมว่าวันนั้น
โหโดนแทงอะ
รับมา
รับไม่ได้อะรับไม่ได้ นี่ไง แทงเหรอ เขาเรียกว่า จับปุ๊บฝุ่นเหรอ
คุณเรียนมาไหมอ่ะเทควันโด
ฮาโดเคนเนี่ยพลังฮาโดเคนในตำนาน
อัด
เฮ้ย
โฟเกตอ่ะเอออยากบอก
เฮ้ย ฮาโดเคนเออ นี่ฮาโดเคนนะ
นัดเดียวที่หัว
โอ้แหลกเลย
ไม่ฮะเพิ่งไปอะไรแล้วครับ สีสันสดใสเกินไป ทำไมผมโดนแทงด้วยวะคุณโดนคนเดียวไม่ได้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห ปวดหัวเมื่อกี้ปวดหัว
ไปซ้ายพึก
นอนดึกนอนดึกบ่อยไง
นอนดึกบ่อยได้ข่าวคุณนอนในคาบเรียน
เออ ไม่อะคุณข่าวสันติพาลแล้ว
โอ้เสียงซาวนี่สุดยอดจริงๆครับ
ไอ้เหี้ยเพลงโคตร epic เลย
อันนี้คุณเล่นหรือใครเล่นเนี่ย
ผมเล่น
มันมีให้ผมขึ้นให้กดด้วย
เพลงนี่ epic จริงเลย
อ้าวเฮ้ยผมเล่นว่ะ หรือว่ามันเล่นสองคนวะ
ผมเล่นสองคน
อ๋อแล้วอยู่กันตรงข้ามกันนะเว้ยคนละฝั่ง
เดี๋ยวผมชอบเพลงมากเลย
เพลงนี้เข้าสถานการณ์มากเลยนะผมอยากรู้มันเปิดมาจากไหนนะเพลงนี้ ในยานหรือเปล่า
จรวดให้เปิดไอ้นี่อ่ะจรวดเปิดลำโพงได้เหรอ
แน่นอนนะ epic
epic
เราเล่นเราเล่นโหมดนี่เลยนะเบอร์ hardcore
GG นุ ใครเขามาบ่นอะไรเนี่ย
ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเสียงเขาแหลม
กำลังฟังเพลงเพราะๆอะใครมาบ่นเลย ช่วงนี้ก็แหลกหน่อยนะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันกระจายแล้วผมเล่น จริงๆผมไม่น่าเล่น full screen 1,900เลย
จริงโอ้โห1,900เลยบอก
เออถ้าเล่นแบบไอ้นี่ผม cast แบบ ultra ได้เลยเดี๋ยวผมค่อยไปปรับเลย เดี๋ยวปรับให้1,200แล้วเล่น ultra เลย
ผมชอบปิดจิมกิมจุ่มนมมากเลย
ไปอะปิด
รูปประชาตัวตึงต้องไม่หันหลังให้ระเบิดนะเขาบอกไว้
นี่หันไปมองก่อนไงไม่หันหลัง
ไม่แง้มแง้มมอง
ต้องยังกับโฆษณาใช่ไหมมีการมาโชว์นิ้วโป้งใส่
เย่ นี่ครับโฆษณาของแท้เซโลไอวี
อ้าว เอาตกลงมากลายเป็นอ้าว
epic ไง
ไม่กลางร่มเหรอนี่ไง
ไม่ชุดเกราะเขามีความหนาแน่น
ยึดตำแหน่งประธานาธิบดีเลยครับ โคตร epic
ผมเป็นตัวอะไร
ผมรู้สึกว่า
ผมต้องรอดูผมอยากเห็นว่าคุณทำยังไง เขาขยับหน้าแล้ว
ผมอยากเห็นตัวคุณมากนะ
คุณจะไม่เห็นใบหน้าผมอะผมเป็นบุคคลไร้หน้า
ชุดรัดรูป ผมอยาก
เฮ้ยพุ่งเหลา
มู กลายเป็นโกโก้ครัน นี่โกโก้ครัน อยากไปวิ่งเล่นในเมืองแล้วเนี่ยอะไรจบเคยสักที
ยังไม่จบเลยกว่าคุณจะวิ่งเล่นในเมืองได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่
เหมือนจะเท่แม่งก็โดนจับอีก
อันนี้คุณเป็นตัวคุณป่ะผู้หญิงป่ะ
เออ
เพราะผมมันเป็นตัวผมว่าไง
สำไรบิช บิชนี่ไม่ต้องแกะไม่ต้องแปลเลยนะมันคืออะไร
อ๋อเนี่ยเป็นรูปคุณแล้วเนี่ย
Hello fucking fucking noob
ผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าหญิงแกร่ง
fucking noob ดูกราฟซะก่อนนะ fucking noob fucking noob
ต่อยมืออื้อ
fucking noob fucking noob เออเออเออเพ่งต่อยไปเดี๋ยวท่าเดียว โอ้ยโหกิ้งกลางอากาศด้วย เทมาล่ะกิ้งกลางอากาศได้
สตันบอก
คิโมเซ็ตคิโมอะ นี่ไงล่ะ เจอหญิงแกร่งหน่อย
รอดวางไข่
โอ้ what headbutt
ถ้ามีผมหน่อยนี่ดีเลย
โดน headbutt อะ
คุณไม่ศัลยกรรมดีศัลยกรรมได้เว้ยที่เมืองมันมีให้ศัลยกรรมอยู่
โอ้แม่งโกง โกงอะ เวลา แม่งไม่ช่วยอะไรอยู่ดี
เป็นคนติดดินไปเลย
เลือดสาดขนาดนี้ก็ตายเนี่ย <laughs> ไม่บอกไปว่ากูตายเนี่ยตอนแรกแล้วจะเวี่ยงไปเวี่ยงมาเลย
โอ้ผมโดนบีบคอก็ตายเลย
จบเลย
จบ quest แรก เดอะเซนวิง ก็โอเค เอาเฮ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวขอ save เกม
ไกลไกลไกล
ไกด์เคย นี่การ์ตูนเรื่องนี้นี่ ใครไม่รู้จักนี่ลาวเกาอะ
ผมไม่รู้จัก
แต่คิดว่าผมรู้จักอะการ์ตูนอะไรวะ
เรื่องอะไร
นี่เราเดินตามเขาด้วย
มันเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเซนโลฮะมันก็ทำให้เหมือนการ์ตูน
ไม่ตัวการ์ตูนตัวนี้กำลังเต้นท่าไก่ไก่ ไง
ผมมอสาวเปล่า
ยิงเหรอ นี่เดินชนเลยยิงยิง
เอาไปช่วย เขาหลังอะเขาหลัง
<laughs> เข้าหลังอะโอ้โห ไปแย่งสินละ เฮ้ยอย่าเดินลัดทางอย่าเดินทางลัดเดี๋ยว shortcut อะ
เชิญครับ เดินดิ
<laughs>
เดินเดิน
มันยากลำบาก <laughs> มันยากลำบากอะไรเอ้าปิดตูดิเออเด็กดีอะ
มันยากลำบาก
ไปฮะผมอยากไปฝั่งนู้น
ผมอยากลง
อยากชนคนอะ เฮ้ยเอ้ยคนบิน จอดแบบ BSL วะเนี่ยไอ้ BSL เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่แยกกันนะไม่แยกนะ เอาช่องนี้ก็ไปไม่ได้
ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องอะไรฮะถ่ายรูปผมได้นะ นอแชะจัดไป
อ๋อ
ซูเปอร์ฮีโร่ฮะซูเปอร์ฮีโร่
งอ
ไม่ต้องซีเรียสเลย
Enter dinner ไปฮะไปกินอาหารเย็นกัน
ปิดคลิปเลยผม
เฮ้ยผมเลือกเสียงผู้ชายมาไหมฮะ What the
แต่คลิปบอกเลย
What the fuck
คุณต้องเล่นสักพักหนึ่งอะถึงคุณจะปิดคลิปได้อะประมาณนั้นผมว่านะ
แล้วแต่
เพราะว่ามันต้อง
เออมันเพิ่ง8 นาทีนะ
เราต้องแบบไปขโมยรถได้ก่อนอะ
มันยังไม่ถึง ชั่วโมงยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ทำไมขับไม่ได้วะ
ดีคือคง
อ๋อขับได้
ปิดคน
เฮ้ยเราขับนอกเรื่องได้แล้วไป
ผมก็อยากลงบ้าง
<laughs> ไม่ลงไป
ลงไม่ได้อะเพื่อนผม
ลงไม่ได้แล้ว
ตูดติดกาวอะ
<laughs> ตูดนี่เหนียวแน่นนะ
หนึบหนับเลย
นี่ไง
skill ขับรถคุณเท่าไหร่เนี่ยคุณ ในตอนนี้คุณได้ลงเมืองแต่สมใจคุณจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณจะสักคุณไปได้เลยตอนเนี้ย เวลา free time มาเหมือนเวลาอาจารย์ต่อย
โอ้ยตกลงมากระโปรงเปิดเลย
อันนี้ตึกเราไอ้เพิกตึกที่โดนทำลายไปตึกเซนต์อ่ะมันกำลังจะเปลี่ยนตึกใหม่ ไงเดินเล่นเรา
ในตึกตอนภาค3จำได้
อือ
ต้องบังอาจมากเลย เฮ้ยเต้ทำไรนะขึ้นรถเร็วผมจะโชว์การขับรถให้ดู <laughs> เออถีบแม่งเลย มานี่ดินั่งหลังเนี่ย
กดอีดีวะไอสัตว์เร็ว เร็ว เออ
ไปฮะเดี๋ยวผมกดแมปไปร้านขายปืนกันนะ แล้วดูตังค์มีศูนย์เนี่ย จะไปทำไมวะ เฮ้ยเปลี่ยนคันนี้เท่ฮะคันนี้เลยฮะสุดเจ๋งมากฮะอะไรคันนี้ยังหากเต้คันนี้
เออจะได้ตังค์มา สุดเจ๋งเลยบอกไม่เป็นไรผมเป็นบอดี้การ์ดให้คุณได้
ได้อะตามมา
ไม่มี
เป็นป่า
เออเฮ้ยพึกไอ้เหี้ย
ผมแล้วมาด่าว่าฝีมือการขับรถผมไม่ดีอะ
ทำไมคุณขับแบบนี้
ผมได้ที่หนึ่ง
อุ้ยเฮ้ยอะไรระเบิด
ผมได้ที่หนึ่ง
เมื่อกี้อะไรระเบิด
บอกเลย คิดไปเองว่า
เออนี่ติดในตัดบอกพึก skill ผมมาบอก skill มา
ขวางขวางขวางเอ้า
skill ในตัดผมมาบอกพึก
แต่รถสุดเอารถสุดเท่ผม รถสุดเท่ผมไฟไหม้
แล้วขึ้นมันจะถามคุณ
แหลกๆอ่ะนี่ขนาดปรับไฮแล้วก็ปรับ1,200เดี๋ยวดูว่าผมไม่อัดอะไม่แหลกเลย แต่นี้มันไม่อัดมันอยู่ไม่ได้จริง
คุณไม่ได้นะทำได้เพราะผมมี
เจ็บคอชิบเป่งเลยเดี๋ยวเราไปจบด้วยการที่ร้านปืนนะจบด้วยการที่ร้านปืน
skill ในตัด
จบด้วยกันรถมันเร็วอะ ใช้น้ำมันไดเกียวแบบว่า
ในเกียร์เครื่องพิสตาร์ทติดหน้าไอ้บอก
<laughs> รถเป็นไรซ้ายไปติดเลย ไม่ใช่น้ำมันไดเกียวเหรอ
เครื่องพิสตาร์ทติดง่ายไอ้เหี้ยชนไอ้เหี้ย
ใช้แล้ว ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนี่สตาร์ทติดง่ายเลย ติด
พึกถึงก่อนว่ะ
เอ้า ชนลม เอ้ยอย่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ยืนดูหาพี่เหรอ
ขึ้นมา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 
แล้ว
อ้าวโอ้ย
เออ เออ แล้วใครเขาขึ้นไปเดี๋ยวนั้นเลยเต้มาสอบถามเขาหน่อยเลย
สองสามหน่อย ฮึบ
<laughs> คุณรู้สึกยังไงเอ้าทำอย่างนี้ได้ไงเอ้าทำนี้ไงทำนี้ได้ไง
เอาเพิ่งเทคดาว
นี่ไง
รูดไข่
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปร้านเสื้อผ้าหน้าต่อเลย
หวัดดีไม่เอาดูสวัสดิ์อะไม่หวัดดีผมอะเขาไม่หวัดดีผมเขาไม่หวัดดีผม
ผมเลือกคุยก่อนแล้วกัน
เสียงกระดิ่งคาบต่อไปมาแล้วอะไปเรียนกัน
คุณได้ยินเสียงไหมผมไม่เห็นได้ยินเลย
ผมไดีนน่ะตืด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 เลย
ตอนซื้อของวะ
ซื้อดิ
ผมซื้อแล้ว
ซื้อนี่ก่อนเลย เราใช้ปืนเดียวอยู่เลย แปลว่าอะไรวะ ช่างมันอัพไปก่อนนะ บอกแล้วผมซื้ออันเดียวอยู่เลย
อันเดียวอยู่เลย
แน่นอนนะนี่ลายเทด้วยนะมาดู
ไม่มีตังค์ซื้อของแล้วอะ
ลุงไปสยามลุงไม่ไปลุงไปส่งรถอะ
มัน
ลุง เขาไปไหนไปส่งรถละ
อ๋อตอนซื้อต้องอัปเกรดด้วยพึก
ชิบหายละ
Hope you got something useful, because the cops are swarming your location.
โอ้โห ตำรวจเต็มหน้าร้านเลยเต้ลาก่อน
Zinyak's running this place.
ไม่มีปัญหา ฮะ
I don't think the Constitution holds any weight.
ผมมีทางเอาตัวรอดอยู่แล้ว
ทำไมต้องยิงเราด้วย
บ๊ายบายพึกโกง
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดก็แค่ฆ่าคนที่เขาไม่ตอบรับเสียหายผมนะ คิวโฮลิสได้ 8 7 6 5 4 3 2 1 0
อ่า อืมระเบิดพีชีพวุ๊บ
ทำไมไม่แรงเลยวะ ใครเขาขับชนตำรวจอ่ะ
ผมไงผมขับรถชนเอง
ใช่อ่ะคุณเพิ่งมาเลย
ก็เมื่อกี้ผมขับมา ที่บอกลาก่อนพึกคุงอ่ะผมไปเอานี่มา
สเต็ปการเล่นเคาน์เตอร์ใช่ไหม
หมดแล้ว
Not yet. There's a Zim patrol close to you that'll need to be cleared out before that happens. That is if the president.
พวกเห็นปืนแจ็คสเปโร่อ่ะพึกเนี่ย
เฮ้ยได้ปืนอะไรมาวะโอ้นี่ไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยได้ฟรีหมดเลย
What can I say? I'm good at my job.
ผมก็ได้ฟรีมาเว้ยแต่ว่าผมอันนั้น ผมไม่ลืมอัปเกรดเลยตังค์ก็หาย
แล้วคุณปืนเยอะกว่าผมอ่ะ
แน่นอนผมมี DLC อะ DLC ให้กับเราก่อนเอาอ๋อ
เออ DLC ใช่ไหม
ตามมา
DLC ใช่ไหมใช่ไหม ใครเขาไม่กระโดดถีบมาเนี่ย
ผมเองไง เลือกทางไปตายโอ้ยเลือดจะหมดแล้ว
เฮ้ย ฮาโดเคนเออ
คาโดเคนมาช่วยก่อน
เฮ้ยฮันโดเคน แต่ตายแล้วลาก่อนเด้
เพิ่งช่วยผมก่อนเด้อ
GG เกม <laughs> เขามีปืนมาให้มึงก็เข้าไปต่อยนะ ตำรวจมายืนเรื่องนี้ เฮ้ยฮัลโหลเคนฮัลโหลเคน เจี๊ยบ ไปเข้าหมู่บ้านนะ ไป
หมู่บ้านไปฮะไป
อะไรเนี่ยพี่กด
เหี้ยยางรั่วไอ้สัตว์ ยางแตก
เฮ้ยขับดีๆดิพี่เดี๋ยวไม่จ่ายตังค์นะ
ยางมันแตกน้องมันไงได้
พี่อะพี่ต้องมีฝีมือหน่อยเดี๋ยว เฮ้ยพี่อย่าดิฟเดี๋ยว
โอ้โหกูลงแล้ว เอาเฮ้ยใครขับมาละ
เอาขับเองภารกิจนะใจว่าภารกิจมาก่อนนะ แล้วตายแล้วปืนหายหมดเลย
ไม่หาย
ไม่ปืนจากตำรวจที่กลับ
อ๋อหาย
มันปรับเป็น3 นัดได้แบบ
ไม่ได้
Use my warehouse. It's not far.
เรียบร้อย
กูจัดการคนเดียวหมดเลย
ตำรวจ
What's wrong with my
เฮ้ยฮัลโหลเฮน
Oh, nothing, honey. Nothing at all.
อะไรเนี่ยอะไรใครยิงอะไรเนี่ย
นี่คราวนี้มีเพจต่อแล้วผมต้องหารถละ
เอ้ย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 กูจะตายกูจะตายกูจะตาย กูจะตายกูจะตาย
วันนี้กูจะตายจริงแล้ว
ตอนนี้ต้องใช้รถไปก่อนนะถ้ามีพลังก็จะมี พลังพิเศษผักกระเฉดต้มยำนะ
ไปเจอต้นยำ
ใช่ก็อร่อยดี ออกแล้ว โอ้เอา
Place for me anyway. Right. You mind telling me what I'm supposed to do now?
เฮ้ยบิดแม่งเหมือน เด็กวิ่งไล่กันเลย
Just hang in there. Promise I'll find a way to get you out.
บิดอาบน้ำนาทีแม่ง5
แล้วเดี๋ยวมัน
ทุ่มแล้วเนี่ย เฮ้ยจะมา เฮ้ยลุง ลุงทำอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่รู้ผมว่าเขาคนก็อยาก
กูกระโดดหลบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยลุงวิ่งหนีอ่ะยอมได้อ่ะ
อยากจะไล่ชนลุง
ต่อยไข่เลย เฮ้ยมันไม่ใช่ลุงแล้วแหละเฮ้ยลุงไม่ตายอ่ะ เฮ้ยลุง
ทำไมคุณไม่ทำไมคุณ
เฮดบัตเลยเอ้า
เราชน เอาพี่ ที่กดใช้เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ เปลี่ยนปืนเลย
ใช้เอา
เฮดบัตใจว่าไม่เฮดบัตแล้ว
โค้ดไลน์
คนลายคนลาย ทำไร ทำไรลุงลุงทำไร RKO
ยิงผมไหมครับ
ยิงศพอ่ะ
ผมอัดลุงเข้าไปในท่อ
ช่วยกันซ้ำอ่ะช่วยกันซ้ำ เอ้ยจะตีผมดิ
เอา
เออเออ คุณตีออกมาจากท่อไหม
นักเลง ทำบ่อเอาบ่อพึ่งมาเอาบ่อแลกกันบ่
อะไรบอ อะไรล่ะพี่อะไรล่ะพี่ พยายามจะทำอะไรล่ะพี่ เออ <laughs> โดนลมคุณล้อเหรอ เฮ้ยล้อทำไมไม่ไปทะเลล่ะ
ทะเลอะไรครับ
ทะเลกรุงเทพแบบตื้อตื้อ
อ๋อ เออเดอ
ไอ้อ้วน
สวัสดีครับลุง
ยิงกูอีกแล้วเจอโจร
อื้อโจทย์
ทำอะไรวันนั้นเนี่ย
เขาเรียกว่าแอคท่าครับ
แอคท่าเหรอ เฮ้ยโดนยิงตูด ขึ้นด้วยเลยครับ
ใช่ แล้วจะก็จบพี่ก็มาลดไป
ทำท่าไงวะเดี๋ยวหาก่อนนี่ นี่
ตัวลองเลย
ไก่ไก่อะไก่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 อะนี่
นี่เออเออเย่เย่
รู้จักไก่ไก่ป่ะไก่ไก่อะ
ชิปนี่ฮะดักสเต็ป
นี่ไก่ไก่ <laughs> ตก อุ้ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตำรวจยิงผมทำไม ผมไม่ผิด ผมก็แค่ขโมยพะแนงหมูเองพะแนงหมูใครก็ชอบ ขับรถเข้าร้าน บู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  ชุดชั้นในผู้หญิงนะยังไม่รู้จัก
ไม่รู้เหมือนกันอ้าว
เอ้ยอะไรคุณ
เออเดี๋ยวเห็นคุณหายตัวไป
อยู่ดีผมก็
อ๋อเป็นชุด
เอาใส่บาร์เดินเฉยเลยนี่เซ็กซี่ป่ะ
ไหนข้างหลังอ๋อ ตุ๊กตาแมว
เซ็กซี่ป่ะดูชุดผม ผมเห็นคนตัวแดงๆคืออะไรวะ
มันคือสัตว์ประหลาด
นี่ชุดเด็กมากชุดเด็ก
ไปที่ปิดคลิปเลยว่าร้านสัก
ไป กว่าจะเดิน ไปฮะ
คืออะไรที่พื้นไหม
อุ้ยโดนยิง
อื้อถีบหน้าเลย
ไปฮะ มาละ
ไหนฮะ
ใครมันยิงวะ ยิงจากข้างหลังอีก ยิงแรกหนา มาจบคลิปกันนะ
เอายังจบคลิปยัง
หันหน้ายังไงวะมันหันหน้าเออได้ละ
อย่างนี้